ที่ตัดสินใจได้นะครับวันนี้ท่านมีข้อสงสัยหรืออยากได้รับการสนับสนุนด้านใดนะครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะ หน่วยงาน จะพาลำเลียงความเร็วที่จะเข้ามาสู่โซนนี้ทางน้ำนะคะตอนนี้ข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆได้นะคะถ้าที่มีคำถามข้อคำถามข้อสงสัยนะคะสามารถที่จะสอบถามได้จากทางเจ้าหน้าที่ของทั้งสี่หน่วยงานค่ะ
เราจะรับมาแล้วก็ประสานต่อนะครับผม
ค่ะวันนี้นะคะส่วนข้อมูลค่ะที่เป็นของหน่วยงาน
การเดินทางที่สะดวกสบายขึ้นนะครับ วันนี้ภายใต้สังกัดหน่วยงานของกระทรวงคมนาคมนะครับโดยมีหน่วยงานที่มีเรียกว่าภารกิจสามารถใช้ชีวิตนะครับแล้วก็ประกอบเรื่องกิจการต่างๆได้อย่างคล่องตัวนะครับประกอบไปด้วยนะครับแขวงทางหลวงระยองครับมีภารกิจในการที่จะ เราเรียกว่าก่อสร้างนะครับแล้วก็ศึกษาเส้นทางรวมถึงพัฒนานะครับโครงสร้างพื้นฐานในทางถนนในทางคล่องตัวนะครับและลดต้นทุนในการขนส่งนะครับแขวงทางหลวงชนบทระยองครับภารกิจเพื่อที่จะช่วยให้เกิดความปลอดภัยนะครับในบนถนนหนทางเส้นทางจราจรต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ผู้ที่ใช้ถนนเส้นทางนะครับอยู่ภายใต้ระเบียบนะครับแล้วก็หลักการในการปฏิบัติที่เปิดความปลอดภัยนะครับลดโอกาสในการเกิด
นะครับ มาก็เจอเลยนะครับ เรื่องของฝนฟ้าที่ตกค่อนข้างเยอะนะครับ น้ำท่วม ในหลายพื้นที่โดยเฉพาะเขตอำเภอเมืองนะครับ ก็ได้ลงไปดูปัญหาด้วยเช่นเดียวกันนะครับวิทยาก็ประกาศเตือนเมื่อวานสทนช.ก็เตือนมานะครับ ผมได้ทำหนังสือแจ้งเตือนไปยังอำเภอเมืองนิคมพัฒนาและปลวกแดงนะครับ ระวังเรื่องของน้ำป่าไหลหลากนะครับ เรื่องดินโคลนถล่มต่างๆ เราอยู่ใน ส่วนราชการนะครับ ผมเรียนว่าผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ ความต้องการต้องมาจากพี่น้องประชาชน ไม่ใช่ผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ใช่ผู้ว่ามา ซ้ายนะครับ ชุมชน ตัวแทนหมู่บ้านนะครับ รวมทั้งภาคเอกชนนะครับหอการค้าสภาอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมท่องเที่ยว รวมทั้งในส่วนนี้เป็นยุทธศาสตร์จังหวัด เพื่อให้ กี่ผู้ว่าที่มาก็ต้องเดินตามยุทธศาสตร์ของพี่น้องชาวจังหวัดระยองนะครับ3 อาทิตย์นะครับก็พยายามที่จะเรียนรู้คนเรียนรู้พื้นที่ แต่ไม่ใช่ผู้ว่าใหม่นะครับ ที่จะต้องมานั่งลำมวย รู้จักคนก่อนนะครับ ถ้าเราไม่รู้จักคนไม่รู้จักพื้นที่เนี่ยเรามองภาพไม่ออกนะครับ ผมจะยอมใช้เวลาในช่วงประมาณ ผมมาก่อน เมื่อมาก่อนก็ใช้เวลาช่วงปลายไตรมาสนะครับ ซึ่งช่วงนี้ถ้าพูดตรงเลยว่างานต่างๆการเงินก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้เวลาช่วงนี้เรียนรู้นะครับ ที่เรียกว่า learning by doing
พฤหัสบดีที่ 16 ตุลาคม
2568 ค่ะ มอบให้กับนะคะมอบหมายหน้าที่นี้ให้กับหน่วยงานราชการในสังกัดกระทรวงการคลังคณะนะคะซึ่งประกอบด้วยท่านคลังจังหวัดระยองค่ะสัมภากรจังหวัดระยองศุลกากรจังหวัดระยองสรรพสามิตจังหวัดระยองธนารักษ์จังหวัดระยองคปภ.และทีมที่ปรึกษาคปภ.ค่ะซึ่งประกอบไปด้วยท่านประธานหอการค้าจังหวัดระยอง
หลังจากนี้นะครับในการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานนะครับ ในเบื้องต้นจะมีขออนุญาตขอเชิญทางศาลปกครองระยองนะครับในการที่ประชาสัมพันธ์หลังจากที่สุดพิธีการการส่งมอบสภากาแฟเรียบร้อยนะครับผม
ค่ะและ
แต่ครับเราก็จะเป็นเวทีนะครับสำหรับการให้หน่วยงานนะครับส่วนราชการหรือองค์กรต่างๆนะครับ สามารถขึ้น
ใกล้ชิดและเต็มที่เลยนะคะและในส่วนถัดไปค่ะคุณ